อ่าสวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับ POP มีอัปเดตแพทใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์กันนะครับ นะครับ เริ่มต้นนะครับ ก็ขอเริ่มด้วยระบบ Guild Mall ก่อนเลยนะครับ Guild Mall เนี่ยก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นร้านขายของนะครับ ซึ่งสมาชิกกิลด์ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาเลือกซื้อของได้นะครับ โดยที่ นี่นะครับ ผู้เล่นนะครับสามารถใช้เบลีนะครับผมจ่ายค่าก่อสร้างนะครับ หรือว่าจะใช้ทองนะครับในการ แลกเปลี่ยนค่าก่อสร้างมาก็ได้นะครับผม นอกจากนี้เนี่ยยังมีไอเทมก่อสร้างนะครับที่ได้จากการทำสงครามกิลด์นะครับ สามารถเพิ่มค่าก่อสร้างให้กิลด์ได้เช่นเดียวกันนะครับผม จากนั้นเราก็ เอาค่าก่อสร้างของเราเนี่ยมาซื้อของนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งร้านค้านะครับแบ่งออกเป็นสองแบบก็คือร้านค้าลึกลับนะครับ อันนี้นะฮะสามารถ refresh ของรางวัลได้นะครับ นี่อันนี้แล้วก็เป็นร้านค้า Guild Mall นะครับ ที่จะปลดล็อกของทุกๆ ครั้งที่ level up นะครับ เรามาดูตัวอย่างของรางวัลกันนะครับ นี่คือร้านค้าลึกลับนะครับ นี่คือ Guild Mall นะครับ เห็นไหมครับว่าจะมี เอ่อเป็นเลเวลกำหนดด้วยนะครับ ว่าเลเวลไหน จะสามารถซื้อของอะไรได้นะครับ อืม ก็มีทั้งพวกที่เป็นฉายา นะครับ ของตกแต่งแก่นผลไม้นะครับ เศษเรือนะครับ นี่นะฮะของตกแต่ง นะครับ มีฮาคิราชา ด้วยนะครับผมมีนี่ครับแก่นอัญมณีนะครับ มียีนผลไม้ด้วยนะครับ อืม ส่วนร้านค้าลึกลับครับ เด็ดสุดเลยนี่ครับ เป็นไอเทมที่ชื่อว่าการนำทางของเจ้าแห่งท้องทะเลนะครับ ซึ่ง หากเราสะสมครบ แปดสิบ ชิ้นเนี่ย ก็สามารถแลกชิราโฮชินะครับ หรือว่าองค์หญิงเงือกนะครับ มาใช้งานได้นะครับ มาสุ่มกันให้ดูเล่นๆนะครับ อันนี้นะฮะ นี่ครับเจอแล้วครับ โอ้โห ใช้ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แต้มก่อสร้างนะครับ ใช้ แปดสิบ ชิ้นนะครับ พี่น้องเก็บกันมันๆเลยนะครับ ยาวๆนะครับ อันนี้ นี่นะฮะ ตัวอย่างซื้อให้ดู นี่พอครบ แปดสิบ ชิ้นปุ๊บเราก็กดใช้ครับ นี่ได้มาแล้วครับ ชิราโฮชินะครับผม นี่เดี๋ยวเรามาดูความสามารถเบื้องต้นกันนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้ ยังเป็นเวอร์ชั่นเหมือนกับ ทดลองอยู่นะครับ ยังยังไม่ใช่ความสามารถแท้จริงนะครับ ชิราโฮชินะครับโจมตีปกติเนี่ยโจมตีหมู่แบบไม่เพิ่มโทสะนะครับ ส่วนไม้ตาย จะเป็นการโจมตีหมู่เช่นเดียวกันนะครับ ลดโทสะ ยี่สิบห้า แต้มนะครับ แล้วก็มีโอกาสติดสับสนหนึ่งตาด้วยนะครับผม นะฮะ ซึ่งตามจริงแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว patch ต่อไปต่อต่อไปนะครับ น่าจะมีการแก้ไข skill นะครับ ซึ่งชิราโฮชิเนี่ยจะเป็นตัว buff นะครับ เพิ่มโทสะได้นะครับผม ก็คอยติดตามกันดูนะครับ อืม ถัดมาครับผมเอ่อเป็นลูกเรือคลาสสามตัวใหม่นะครับ นี่สำหรับคายะนะครับ ตอนนี้เนี่ยสามารถใช้ฮาคิเก้าระดับนะครับ หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แต้มนะครับฮาคินะครับ ทั้งสามประเภทนะครับ อัปเกรดคายะเป็นคลาสสามได้แล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ถ้าโจมตีปกติหรือ skill เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยโอ้โห เป็นพยาบาลเต็มตัวไปแล้วนะครับคายะ ถ้าปกตินะครับฟื้นโทสะยี่สิบห้าแต้มทั้งทีมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีการสุ่มเพิ่ม เอช พี หนึ่งเป้าหมายด้วยนะครับส่วนไม้ตายนะครับฟื้น เอช พี ให้คนที่เลือดน้อยที่สุดนะครับผมนอกจากนี้ยังฟื้นโทสะให้ตัวเองยี่สิบห้าแต้มนะครับและยังมีการฟื้น เอช พี ให้คนที่ เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีการล้าง debuff พิษทั้งทีมด้วยนะครับนี่ ดูทันไหมครับล้างพิษด้วยนะครับคายะ เวอร์ชันนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับ สมมติมีใครโดนพิษก็แล้วแต่นะครับ คายะจัดให้นะครับนี่ คิวสองครั้งนะครับ ถัดมาครับเป็นระบบ อัญมณีแปดดาวนะครับอ่าปกตินะครับอัญมณี อ่า หกดาวเนี่ยจะเพิ่ม หนึ่งจุดห้า เลเวลเลเวลละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับเจ็ดดาวจะเพิ่มเลเวลละ สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนอัญมณีแปดดาวเนี่ยก็เพิ่มเลเวลละ สองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าจะมีค่าตายตัวมาให้ด้วยนะครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยยังสามารถ re option สามอันได้ด้วยนะครับผม อืม นี่คือ เนี่ยดูตัวอย่างนะครับนี่นี่นี่ เอช พี เพิ่มสี่ร้อยนะครับอืมเลเวลละสี่ร้อย นะครับซึ่งการอัปเกรด อัญมณีเป็นแปดดาวเนี่ยก็ต้องใช้อัญมณีเจ็ดดาวนะครับพร้อมแต้มนะครับแต้มแก่นอัญมณีด้วยนะครับผมในการแลกเปลี่ยนครั้งนี้นะครับแต้มแก่นอัญมณีหาได้จากไหนนะครับเราเข้าไปที่วงกตอัญมณีครับสามารถกดอัพเลเวลได้แล้วนะครับตอนนี้กดเลยครับพี่น้อง กดสิกดนะครับ อ่า เสร็จปุ๊บครับ นี่ครับมันจะมีอัญมณีประเภทใหม่เพิ่มเข้ามานะครับซึ่งการระเบิดอัญมณีรูปหัวใจพวกนี้จะได้แก่นอัญมณีเข้ามาครับผมนี่ เม็ดหนึ่งใช้เท่าไหร่นะ ห้าพัน ใช่ไหมครับเมื่อกี้ก็ สะสมกันไปครับผมเรามาดูตัวอย่างกันครับนี่นะฮะ แลกเปลี่ยนนะครับ เรียบร้อยครับผมนี่บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ อืม เพราะว่าเพิ่มเลเวลละ สองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ และยังสามารถ re option ได้ด้วยนะครับสามอันนะครับซึ่งเราต้องอัพเลเวลให้ให้ตัวอัญมณีก่อนนะครับถึงสามารถ re ได้นะฮะ อืม นี่นะฮะตัวอย่างการ re เนี่ยก็มีให้ใช้ให้เลือกใช้สามแบบนะครับจะใช้ทั้งแก่นใช้ทั้งแต้มอัญมณีก็ได้ใช้ทองก็ได้หรือจะใช้ไอเทมก็ได้นะครับนี่นะฮะใช้ทอง ไอเทมนะครับหินฟ้าร้อง นะครับผม ก็ลองรีกันดูนะครับ ถือว่าเป็นอีกช่องทางเพิ่ม status ที่ ดีเหมือนกันนะครับผม นี่นะฮะ นี่นะฮะประมาณนี้นะครับ นี่คือ status ที่สามารถรีได้นะครับทั้งสาม option นะครับผม อืม ไม่มีพวกระดับ P Attack อะไรอย่างนี้นะครับแต่แค่นี้ก็รู้แล้วครับ มีพวก strength พวกเพิ่ม Attack เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าทีนี้ครับมีไอเทมอีกชิ้นหนึ่งครับเพิ่มขึ้นมาใหม่ครับก็คือ นี่นะฮะไอเทม นี่ ยาเม็ด skill สัตว์เลี้ยงครับซึ่งเราหาได้จาก Guild Mall นั่นเองนะครับเอาไว้เพิ่มเลเวลเอ้ยเพิ่ม skill ของสัตว์เลี้ยงทันทีนะครับผม อืม สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างนึงครับในระบบ All Blue นะครับก็คือปกติเนี่ยอัพทุกสองเลเวลนะครับจะเพิ่มจำนวนสะสมวัสดุ ขั้นต่ำสุดนะครับอ่าแต่คราวนี้นะครับ patch ใหม่เนี่ยแค่เลเวลเดียวก็เพิ่มแล้วนะครับผมอ่าช่วยให้ทำของส้มอะไรอย่างเงี้ยง่ายขึ้นนะครับผม อืม นี่นะฮะ วิญญาณทะเลครับผมเลเวล ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก มาแล้วนะครับไปอัปเกรดกันได้นะครับพี่น้องอันนี้ใครถึงไหนกันแล้วครับมันไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันครับอันนี้ <laughs> ก่อนนั้นแหละครับลองดูนะครับอืม เนี่ยก็ประมาณนี้ครับสำหรับไฮไลท์แพทใหม่นะครับ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ก็มาลองติดตามดูได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี โอ พี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับยังไงก็เที่ยวสงกรานต์ให้สนุกนะครับผมวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมอ่าสวัสดีครับ